โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke นะผมกับในเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะผมกับ ชื่อตอนว่าสาวๆโรงรับจำนำนะครับผม อืม ก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้ผมนะครับเผื่อใครชอบเกม อ่าใครชอบใครชอบดูในเรื่องเกม Nikke หรือว่าเกมอื่นที่ผมลงในช่องก็ตามผมก็เออลองกดติดตามผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมแหมช่วงช่วงนี้คนตามช้าเหลือเกินนะผมแหมบางทีเนี่ย โอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลามากกว่านี้ อืมเฮมเหรอเฮมกับแม็กเวลนะผม นี่ มันมีอะไรที่ใครอืมดูคล้ายกันบ้างหรือเปล่าล่ะ อืมในตอนนี้น่ะ เออมันดูมันดูไม่ค่อยเหมือนซะทีเดียวหรอกนะ อืมเธอถึงต้องดูเรื่องวัสดุไงล่ะแค่ดูก็รู้แล้วว่านี่มันน่ะเป็นงานทำมือ ไม่ใช่หรอก ฉันเห็นปืนนี่มาก่อนนะบอกเลยว่ามันออกมาจาก เออบอกเลยว่ามันออกมาจากโรงงานได้ละ จะเป็นไปได้ยังไงกัน มันไม่มีหมายเลข serial นะอะไรเลยนะเออมันจะเป็นพวก serial number นะผมตามนั้นเนาะ อืม หยุดเถียงกันเถอะนะทั้งสองคน ลองคิดดูให้ดีสิ <coughs> อืมนี่ขอลงได้หรือเปล่านะ อ๋อขอโทษค่ะ มีคนบริจาคปืนให้ในการกุศลน่ะ แล้วตอนนี้ไมค์กับไมเคิลน่ะก็ไม่รู้จะทำไงกับมันดีด้วย พวกเขาน่ะไปที่ร้านขายปืนแต่ที่ร้านกลับไม่รับเพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นเป็นแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยล่ะ เราเลยจะให้เราเลยจะเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านปืนดูแต่ว่า นี่ดูสิ เออรถเหล็กกับ อืมพานท้ายนี่น่ะ เป็นเทคโนโลยีของมิสซิอย่างแน่นอนเลยล่ะ มิสซี่น่ะไม่มีทางทำเหล็กแบบนี้ได้หรอกนะ นี่จะเป็นของเอเชียนอย่างไม่ต้องสงสัยเลย นี่เธอรู้ได้ไงกันแค่ดูด้วยตาน่ะก็ตัดสินได้แล้วหรือไง เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือไงฮะ ดูตัวเองก่อนไหมฮะเธอน่ะเป็นถึงช่างเธอน่ะเป็นเธอก็เป็นช่างอะไรน่ะ ช่างอ่าช่างกลคนนะ อืมแต่กลับดูไม่ออกเลยว่านี่เป็นปืนที่ไหนน่ะ ไหน ตอนนี้ทุกคนก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ ถ้าเราจะเข้าไปในแหล่งที่ ไอ้ที่มีการเก็บอาวุธจำนวนมากได้แล้วก็ เราอาจจะไปเทียบกับปืนนี้กับอาวุธพวกนั้นก็ได้นะ แค่พูดง่ายจะทำได้หรือเปล่านี่สิ อืมเป็นไปได้ว่า มันเป็นปืนที่ทำขึ้นมาเองน่ะ <coughs> เป็นไปไม่ได้หรอกนะเออมันเป็นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ใครก็ได้ที่ทำอาวุธขึ้นมา เองน่ะจะต้องถูกรัฐบาลการในประเทศในข้อหาผิดกฎหมาย และอีกอย่างนะพวกเขาน่ะจะหาซื้อชิ้นส่วนมาจากไหนได้ล่ะ นี่มาทำอะไรกันน่ะใครเข้ามาฮะ มารยาทดีไม่เปลี่ยนเลยนะ <laughs> โอ้ ก็นะว่าดีจังเลยที่เธออยู่ด้วย ดูปืนกระบอกนี้ให้หน่อยสิ มีคนมาจากให้เฮนน่ะแต่แล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันคือปืนอะไรก็เลยพยายามจะไปขายนะสิ เราคิดว่าเธออาจจะรู้น่ะ เออเราคิดว่าเธออาจจะรู้ก็ได้มัน เออว่ามันคือปืนอะไรน่ะ ฉันก็สงสัยเหมือนกัน เออว่าเธอจะไปรู้อะไร เธอก็แค่รู้วิธียิงปืนเท่านั้นเอง ปากดีจังเลยแล้ว นี่เธอได้มาจากไหนนะ จากการบริจาคน่ะ จากใครล่ะ ฉันบอกไม่ได้หรอก อืมคราวหน้าถ้าเจอพวกเขาอีกครั้งนะก็ แต่ควรจะเขาก็นับแล้วก็ขอบคุณพวกเขาซะ นี่คือปืนจำลองที่ผลิตโดยอัลฟาเอออัลฟาเทค ปืนจำลองงั้นเหรอ มันไม่ใช่ของเล่นเหรอ แล้วทำไมมันถึงได้ซับซ้อนขนาดนี้ล่ะ นี่ไม่ใช่ของเล่น แต่เป็นของที่ทำขึ้นมาอืมทำขึ้นอ่าที่ทำขึ้นพิเศษ มีแค่ยี่สิบกระบอกเท่านั้น เออ อย่าเห็นว่าเป็นแค่ปืนจำลองแล้วก็จะด้อยค่านะ คนก็ได้ใช้น่ะดำหน้าไปหลายปีแล้วล่ะ เพราะแบบนี้ไงล่ะพวกนักสะสมถึงได้ตามหากันจ้าละวันเลยล่ะ เดี๋ยวมันขายเท่าไหร่กันล่ะ ก็คงสักสามร้อยล้านเครดิตได้ละมั้ง เยอะนะผมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เธอว่าไงนะ สามร้อยล้านเหรอ นี่แน่ใจนะ อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะดูจากสภาพที่ยังสมบูรณ์มากด้วย นี่ฉันยังอยากจะซื้อเองด้วยนะด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเธอเหมือนกันนะวะ อืม ฉันรู้จักคนมากมายที่อยากได้ปืนนี้นะ เธอจะเธอจะได้เงินมากกว่านี้อีกถ้าจะแบบถ้าเอาไปประมูลอ่ะ อืมรวยเลยนะแบบนี้เนี่ย อืมฉันจะแนะนำให้เธอพูดฉันแนะนำฉันจะแนะนำเธอให้พวกเขารู้จักนะ อืมไม่ต้องหรอกไม่เป็นไร เอ้าทำไมงั้นล่ะ ฉันน่าต้องเอาไปคืน แล้วเราของวันนี้ไม่ได้ไว้ไม่ได้หรอกนะ นี่เดี๋ยวสิ ทำไมไม่ได้ล่ะ เออมันเป็นการบริจาคนะ จริงด้วย ถ้าจะขายแล้วก็ก็ต้องตั้งราคาให้ขั้นต่ำไว้ นี่เราไม่ต้องการเงินมากมายขนาดนั้นหรอกนะ นี่ฉันไม่แน่ใจว่าเจนี่เนี่ย อืม ฉันไม่แน่ใจว่าเจเพื่อนใต้รำคาญของเธอจะเห็นด้วยหรือเปล่านะ เราต้องรักษาศักดิ์ศรีของเราสิ อืมเอาจริงศักดิ์ศรีก็กินไม่ค่อยได้นะ <laughs> ชีวิตจริงศักดิ์ศรีกินไม่ได้นะผมแม่มีโอกาสก็จะใช้ไปเถอะนะแล้วแต่คนนะแต่ส่วนตัวถ้าถามผมถ้าผมเป็นเฮผมคง เอาไปประมูลนะผมแน่นอนผมไม่เก็บไว้หรอก ไม่เก็บไว้แล้วก็ไม่คืนด้วยนะผมนั่นแหละเออเขาบริจาคมาแล้วนะผม จะทำได้ก็เชิญเถอะฉันไม่แคร์หรอกนะ นี่เฮม การมี การมีความภาคภูมิใจมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่หรอกนะ แต่ก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่นะควรจะผ่อนผันอะไรยังไงนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็คนอื่นเน่ะเขาจะพลอยเสียหายไปด้วยนะจริงนะผมอย่างนี้ในเพื่อนร่วมทีมมันจะเสียหายได้นะผม ฉันรู้นะแต่ถึงยังไงน่ะเราก็รับไว้ไม่ได้หรอก งั้นก็ตามนั้นกันแล้วกัน ฉันไปแล้วนะขอบคุณนะทุกคน เฮมอืมเฮมลากลับไป แล้วเธอจะยืนถามประแสงอะไรอีกล่ะฮะ ออกไปซะสิ ไปก็ไปเออ เออฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะน่ะเธอจะสนใจของที่เราเอามาด้วย คนมืดตื้นอย่างเธอน่ะ ก็คงเห็นปืนนั้นเป็นเหมือนคล้ายของเล่นชิ้นหนึ่งเท่านั้นแหละ อืมพูดถึงของเล่นแล้วน่ะเธอชอบของเล่นอะไรเหรอแต่งตัวตุ๊กตาหรือว่าชุดน้ำชาล่ะฮะ ปากดีจังเลยนะโห พอเธอพูดฉันเลยนึกขึ้นได้นะ คราวก่อนที่ไปที่โซนของเล่นน่ะไอ้คราวที่ไปที่โซนของเล่นน่ะ อืม ตุ๊กตาสาวอาร์คน่ะเป็นไงล่ะฮะ ฉันบอยออกไปไงล่ะ ถึงตาแล้วตาเหลือกแล้วหนู เราต้องไล่ได้เพื่อนออกมา อืมก็ตามนั้นแหละก็ต้องโดนไล่เทียบ <laughs> เออก็ตามนั้นเนาะเออใครคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมแหมหาดีไหมเนี่ยโอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ